เขาบอกว่าคนเราเหลือเวลาบนโลกใบนี้เพียงแค่สามวันเท่านั้น นั่นก็คือเมื่อวาน วันนี้ เราก็พรุ่งนี้ เมื่อวานเนี่ยเราใช้ไปแล้ว วันนี้เรากำลังใช้อยู่ พรุ่งนี้เราจะได้ใช้หรือเปล่า เราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้ ดังนั้นเราท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทนะคำว่าประมาทในชีวิตก็เปรียบเสมือนกับการหยิบยื่นความเสียชีวิตให้กับตัวเอง ควรที่จะใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้าย ถ้าเราได้ใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้ายจะทำให้เราไม่มัวมาโลภมาโกรธมาหลงกัน
วันท้าย
ต่างคนก็จะต่างสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อที่จะเป็นเสบียงในการที่จะไปพบหน้าชาติหน้า เพราะเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้ว่าเราจะตายแม้กระทั่งปลาที่ลอยอยู่ในน้ำก็เช่นเดียวกัน
แม้เวลา
ก็ไม่สามารถในการที่จะรู้ได้ หรือแม้กระทั่งดอกไม้ก็เช่นเดียวกัน เขาบอกว่าที่สุดของดอกไม้ คือเหี่ยวแห้งที่สุดของทุกคนก็คือตาย เพียงแค่จะตายช้าตายเร็วเท่านั้นเอง